สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี PTTV ทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพนิชจิตสุพรรณแสงพันธ์ครับ วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนี้ครับ เป็นวันเลือกนายกรัฐมนตรีโดยการประชุมร่วมของรัฐสภาสส500 คน สว 250 คนรวมแล้ว 750 คะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องได้คะแนน 376 เสียงครับ พรรคการเมืองที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและมีสิทธิ์ส่ง เข้าชิงนายกรัฐมนตรีประกอบด้วย พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาสครับให้สัมภาษณ์กับคุณสำราญรอดเพชรว่าในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นไม่ประสงค์ที่จะส่งแคนดิเดตลงแข่งในวันที่ 13 ที่จะถึงนี้ ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยนะครับ ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าพร้อมนะครับที่จะเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าหากว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ 376 เสียงไปติดตามคลิปข่าว2คลิปนี้ได้เลยครับนะครับ
คิดว่าสถานการณ์หลังจากการตั้งนายก ไม่ว่าใครเป็นนายกแหละนะ ความวุ่นวายจะมีไหม
เท่าที่เห็นอยู่ผมว่ามีแน่นอน
มีแน่นอนนะครับ จะมากจะน้อยก็ดูเหตุปัจจัยอีกที
ใช่มากน้อยอะไร ใช่ครับถ้าไม่ได้อย่างใจเขาก็มีปัญหาแน่นอน
ไม่ได้ดังใจเขามีปัญหาแน่นอนโอ้ย เขานี่อยากรู้ตัวตนจริงๆเขาที่มีหลายคนนะ
เขานี่มีหลายคน
แล้วก็มีมือจากภายนอกด้วยยื่นมาอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
เหลือ10 นาทีคุณเป็นพันถาม มองไปข้างหน้านิดหนึ่ง หลายคนคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าโอเคแหละหลายคนฟันธงแล้วคนที่ถามไม่ได้เป็นนายก เพื่อไทยก็จะมาแฮนเดิล จัดตั้งรัฐบาลหรือจัดตั้งได้หรือเปล่านะ แต่บางคนก็บอกว่าเชื่อแต่คุณสำราญสุดท้ายหมุนไปหมุนมาเนี่ย มันจะออกรัฐบาลเสียงข้างน้อยสองลุงนี่แหละ
ไม่มีครับ
นี่นะ
ไม่มีผมบอกเลยว่าไม่มี
รัฐบาลเสียงข้างน้อย
เหตุที่ไม่มีเลยเนี่ยเพราะว่า ผมคิดว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ แล้วมันจะมีแต่เสีย ประการที่สองนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันท่านพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็น ต้องถือว่าเป็นส่วนของพรรควันนี้นะครับเป็นประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์ ท่านไม่เอาด้วยเลยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยท่านไม่เห็นด้วยเลยก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับ ได้ขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับที่ เป็นห่วงแล้วก็คอยติดตาม การทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีและของผมและของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ผมก็ขอ ให้คำมั่นสัญญาและ พูดได้เต็มปากครับว่า ผมและพรรครวมไทยสร้างชาติจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการปกป้องชาติบ้านเมืองและสถาบันหลักและการพัฒนาประเทศ นะครับท่านนายกรัฐมนตรี ปัจจุบันท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านรักและเป็นห่วงชาติบ้านเมืองยิ่งสุดชีวิตท่านนะครับผมก็อยู่กับท่านจนวินาทีสุดท้ายครับ
พอพรรคอันดับหนึ่งนะครับ เราปล่อยให้เขาจัดตั้งรัฐบาลเต็มที่แล้วเป็นผู้นำจัดตั้งเสร็จแล้ว มันมีโอกาสพลิกไปพลิกมาทั้งหมดการเมืองนะครับ เมื่อมัน ไม่สามารถที่จะเดินไปได้มันก็ต้องหาทางให้เดินไปให้ได้ครับ
ต่อให้ไม่ได้แคนดิเดตจากก้าวไกลเป็นพิธาก็จะยังเป็นแคนดิเดต ใน8พรรคร่วมซึ่งก็จะอยู่ใน3คนของเพื่อไทยนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดการพลิกขั้วถูกต้องไหมคุณพิเชษฐ์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีการพลิกขั้ว ถูกต้องไหมคุณพิเชษฐ์
จะไม่มีการพลิกขั้วถ้าเกิดว่า รีบตั้งซะ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อย่านาน
อย่านานอย่านาน